สวัสดีครับ oic report วันนี้ครับก็อยู่กับผมครับรัชชุสุรจรัสครับ
ครับเต๋อฉันทวิทย์ธนเสวีครับอ่าเรากำลังจะมุ่งหน้าไปเกาะเสม็ดครับเราจะพาแก๊งปิดเทอมใหญ่นะครับครับมาร่วมทำกิจกรรมกับครับเหล่าผู้โชคดีจากทางบ้าน
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร
อ่าตอนนี้ก็มาถึงกิจกรรมแรกของวันนี้นะครับก็คือกิจกรรม paint รองเท้านะครับหรือ paint เสื้อหรือไม่ก็ paint หมวกก็ได้นะครับ
การอะไรทั้งนั้น
โฟกัส จะ paint เป็นลายอะไรเนี่ยฮะ แค่นั้นเหรอรองเท้าสีดำหาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาดนะโฟกัสจะมา paint แล้วสมารินกำลังจะ paint เป็นรูปอะไรฮะ
รูปอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ลักษณะคล้ายๆรองเท้ามีสิวอะไรเงี้ย
อุ้ย พี่เต๋ออ่ะ
ความพยายาม
พี่หมูไม่ paint นะครับพี่
Paint ครับ
paint อะไรครับ Penthouse
ครับ อันนี้ก็คือกิจกรรมในช่วงยามบ่ายของเรานะครับ
ใช่ครับ
paint รองเท้า paint เสื้อ paint หมวกกันแล้วแต่คนจะชอบกัน
ใช่ครับ
พี่บิ๊กแอดโอ้โหวงร็อกอันดับหนึ่งของเมืองไทยนั่ง paint รองเท้าอยู่นั่นโอ้โห
ไม่ค่อยเข้านะ
ครับโอเค
ผมชอบนะ
ถ้ายังไงก็เดี๋ยวติดตามกันต่อวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะมีอะไรต่อไป ผมเต๋อชันทวิทย์ธนเสวีครับ
ครับรัชชุสุรจรัสครับสำนักข่าว oic รายงานครับ
เคยได้รักเธอ
ครับ ตอนนี้ oic report เราก็ยังอยู่ที่เสม็ดนะครับ กับผมไมเคิลเสียชัดเจนถาวร
กับผมแน็กชาลีไตรลักษณ์นะครับกับกิจกรรมของปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่นนะ
ใช่ หาอะไรใส่ท้อง
oic ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวผมกับไมเคิลจะ
ซอยเอง
ซอยเอง
นี่เลยฮะนี่ครับ
อันนี้เป็นกุ้งเลย ที่นี่มีซีฟู้ดมีอะไรเจ๋งๆนั่นเลย
เห็นแล้วก็น้ำลายไหล
ใช่ ไม่ต้องกลัวพวกเรา
ไม่เป็นไรครับ
ทำหน้าที่
ทำหน้าที่
ให้
จัดการให้ มาคราวนี้รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่ามันเป็นทริปพิเศษครับ ที่มี Big Ass มาด้วยครับ
ถูกต้องครับ
ตื่นเต้นค่ะ
มาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับไป
นี่พิเศษกว่านั้นพิเศษกว่านั้น
น้อยฉันได้เรียนรู้ ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ มีความหมายมากมายจริงๆ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นยังไงเดี๋ยวก็ต้องไปตามชมกันนะครับ ส่วนวันนี้ผมศิริชัดเจนถาวรครับ
ผมแน็กชาลีไตรลักษณ์ครับผมสำนักข่าว oic ต้องขอลาไปก่อนครับผม
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ oic report วันนี้นะคะ ก็ยังอยู่ที่เกาะเสม็ดกันอยู่นะคะ ก็ตอนนี้นะคะสำหรับหนังของพวกเราเนี่ย ก็ถือว่ากระแสตอบรับตอนนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลย หนังก็ปาไปประมาณ แปดสิบ กว่าล้านแล้วเนาะ
ค่ะก็สำหรับแพทนะคะ ก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยที่คอยติดตามหนังของพวกเรามาตลอดนะคะ แล้วก็ติดตามผลงานของนักแสดงทุกคนด้วยนะคะ
เพลงของประกอบภาพยนตร์นะคะ เพลงของไก่ก็เพลงรอเธอหันมานะคะ ก็อยากให้ ทุกๆคนไปฟังกันนะคะ แล้วก็ช่วยเชียร์เพลงกันด้วย หรือไม่ก็เพลงพี่ว่านอย่างนี้เพลงว่าแล้วของพี่ว่านแล้วก็เพลงอย่างน้อยของพี่บีแอร์เขานะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันเชียร์ด้วยนะคะส่วนเราวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ
แพทอังสุมาลินค่ะ
จุกธนิยาลึงโชติค่ะ
โฟกัสจิรกุลค่ะ
แน็กชาลีไตรรัตน์ครับผม
สำนักข่าว โอ ไอ ซี โอ ไอ ซี C.